ต้องต้องไปใช้น้ำไหวด้วย
นั่งนั่งแจ็คนั่ง
เพิ่ม เอาเลยครับเอาเลยผม ขายงานดูแล้ว
ต้องไป
ใช่หมูแล้ว
ใช่ผมมาหอด มากเกือบหอดแจ้ง เกือบหอด เพลงอย่างนี้ คิดถึงได้ไหม
อ๋ออยู่ตรงนี้ว่าอะไรครับ
สวัสดีหนึ่งพันคนครับ
ทุกเวลา
บ่ต้องถ่าโดน
แต่บางทีไม่มี เธอ
เมนูวันนี้ครับ อย่างนี้
เอาปูชูนะปูชูนะปูชูนะ ปูชูไหมมันเหมือนนิยายนี่ไหม เดี๋ยวผมเบิ่งซีนก่อน
สามสิบปี
สี่ห้า
เล่นดนตรีบนหลังเขา เล่าเรื่องราว
เล่าเรื่องราว
ความรัก อันขื่นขม
ยังก่อน มันเหมือนนิยาย
ที่คุณ
มี
รักษาให้ดีก่อนสาง น้ำตาลนะครับ หมดหมดไหมหมดหมดแต่น้อย
น้ำตา
โอ้ยแดง เหลือ
เดี๋ยวผมมีคนแก้ให้
เดี๋ยวแก้ให้
ฮัลโหล ไลฟ์สดของเพจอยู่
นั่งรินกินแต่เหล้าขาว
อ๋อ
กำลังฉีดบท่านสุกแล้วครับผู้ใดมาท่านกับท่าน กำลังเริ่มครับกำลังเริ่ม แก่หนาวชื่อครับ อีกประมาณสักนู่นแหละ
โอ้
ชั่วโมงหนึ่งได้
ทุกใจคักแน่
กำลังสุก
คำแพงบ่แล
ใกล้ๆแถวนี้มาเลยครับปุ้ย
ว่าไผ สิตายคืองัว
ฟังเพลง
ก่อนหัก
ยอดนิยมไปก่อน
ถนอม บ่ยอมให้มนมองมัว สู้ทนห้าม
ทูชนหามจัว
บ่เคยคิดสัวห้ามเสา
อ๋อตอนนี้ก็แต่วันนี้ไม่ค่อยหนาวมากกว่าวันก่อนครับ
ความหวังนางป้อนไข่หน่วยโชคเขา บ่สวย
กำลังพอดีพอดีช่วงนี้
บ่รวยหล่อลำสับเขา อย่างนี้ก็คง
หาข้าวเออ หาของกินแรงครับ
ได้นั่งเป็นเพื่อนเจ้าบ่าว น้ำตาไหลยาวโอ้เฮา
มาเด้อครับ
แค่
ใครอยู่ใกล้แถวนี้มาเลย
อย่างนี้ก็คง
อยู่ใกล้แถวนี้มาเลยครับ
ได้นั่งเป็นเพื่อนเจ้าบ่าว
น้ำตาไรยาวทูเฮามันแค่ มดแดง โอ้สวัสดีครับเสร็จละ
เอาถึงชั่วก็รักได้บ่ครับ
บ่ได้ครับ
อันซัวแล้วสิไปมักอยู่เตะตัวนี้
เอาเลยนะ
ซัวเขาผู้ใดสิมักให้ผู้ใดสิมัก
ยังครับ จักเด้อเดี๋ยวไปรถ
โอ้
แก้มครับ
อาหารว่างอาหารว่าง
สูบยาจะ ว่างไม่เหลืออะไรเลย
ครับก็
เอาตรงนี้ตรงนี้จานหนึ่งอ่ะ
สวัสดีครับ เอาลงลงนี้จานหนึ่งมาแล้วครับอาหารว่างโอเคโอ้ยโอ้ยช่วยช่วยไปเยอะ ช่วงนี้ก็เชียงใหม่ครับตอนนี้อยู่เชียงใหม่
เอาหน่อยไหมเอาตะไคร้ไหมตะไคร้ไหม
อยู่เชียงใหม่ครับ
ที่ตะไคร่นะครับ
ใช่ครับ
หัวชิงไข่ไหม
ตะไคร่น้ำ
ตะไคร่ตะไคร่
เพลงอย่างตะไคร่น้ำ
ตะไคร่ครับตะไคร่หัวชิงไข่
ตอนนี้อยู่บัวขาววิลเลจครับก็มา ช่วงนี้มารับอากาศหนาวอยู่ถึงนู่นแล้วครับปีหน้าไปเลย
ของไผ่นี่ครับ
หัวชิงไข่ของมันไอ้ร้อยไหมครับไอ้ร้อยไอ้ร้อย
เรา ปีใหม่นี้ครับ แถวนี้ใครไม่ได้ไปไหนก็เชิญที่ บัวขาววิลเลจได้เนาะ เรามา ก็รับปีใหม่กันที่นี่ได้ครับ
เล่นเป็นบ่ เล่นแน่นบ่
โอ้
เอามาชีวิตก็ได้
ใส่น้อม มาเว้ากันเบิ้งใช่ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้คุยนี่ไป
มัน
เอาปีกบ่
ทำไมค้างไม่รู้
มีปีกบ่
ตอนนี้ก็ ย่างแต่หกโมงแรงแล้วครับ
เดี๋ยวเลยครับ
แต่มันบ่ทันได้สุกอยู่ <laughs> บ่ทันได้สุกอยู่
ประมาณหกทุ่มถึงจะได้กิน
อีกชั่วโมงนึงนะเป็นชั่วโมงครับ นั่งถาไปเรื่อยๆก่อน มาทันครับตอนนี้มาทันอยู่ อืม นี่ครับคนนี้ครับเสียง ดูเสียงคนนี้
บ้าที่บ้านเปิดเทป
อ๋อครับครับ ถ้าถ้าเมืองเมือง
แข่งกับไผ
เมืองเมืองมาก่อนนะเขาจะมีเป็นก๊อบ เป็นมานั่งมานั่งที่มีขา ขาแบนๆแล้วก็มีไม้พาดอย่างเงี้ยครับ
เอาขอล้ามเอา
สูตรใครสูตรมัน
แดดลง
รอบกองไฟกันเลย
ครับ
แล้วฟันไปทางไหนเราก็ขยับหนีฟัน
เราก็เราก็หลบไปเรื่อย
เสร็จแล้วก็จะมีไอ้ไอ้เหล็กอ่ะหรือไม่ก็หินสามก้อน หินสามเส้าทิ้งลงไว้ตรงกลาง แล้วก็มีมีกาน้ำร้อนหนึ่งไว้ต้มน้ำยาแบบแบบแบบโดไม่รู้ล้มอะไรประมาณนี้
เสียงสุดยอดมากครับน้องคนนี้
ไข่จามเหรอ ฮะ จามเนี่ยยายาต้มมาให้นะ
ยาอะไรครับ
ยาสมุนไพรเนี่ยครับโดไม่รู้ล้ม มากระทืบลงเนี่ย
ผมนี่ไม่ต้องไม่ต้องใช้ยาเลยครับ
ยา
ขึ้นลงก็ขึ้นขึ้นเองเลยตื่นเช้ามานี่
ไม่โดเลยเหรอ
บอกให้ลงไม่ลงเลยครับ
ที่คุย
บ่ได้ฮัก แต่ใจอายมันคิดฮอดเจ้าหลายเดลา คิดฮอดแท้งยามกินเหล้า คิดฮอดเจ้ายามไอ้เมา
เกียงไกรยูไนเต็ดไปไหน
เด็ดพา
ทีมงาน
ทีมงานไปซื้อของขวัญครับ
ลืมเบิดแล้วคำสัญญา เมายามใดอายก็ขึ้นเห็นหน้า ซ้ำพี่บ้าละน้อคนเมา บ่ได้หัง แต่ใจอายมันแค่คิดฮอดหลายกว่าเก่าคงมีความสุขนอได้อยู่กับเขา ต้องมีคนใหม่ยังคิดฮอดเจ้า ยามเมาแห้ง
งานขาวดำก็เยอะ
ดูเสียงครับนี่
สามมีงานแล้ว
ที่ที่ ริมถนนเลยใช่ไหมครับ
หมู่หกก็
คนใหม่ยัง
นี่ศพหนึ่ง
ครับ
หมู่หนึ่งก็ลำรอลำรอจะถึงปีใหม่
ลมรอลมรอ
เปล่าไม่รู้
จอ
จอจออยู่
สุดยอดครับโอ้
ปลายปีเนาะ เป็น
ก็
ใบไม้ร่วงเนาะ
สวัสดียำ
มันมันจะเป็นงี้
กี่ทุ่มแล้วไม่รู้เนี่ย
หน้าหนาว
กี่ทุ่มละ
ปีเนี่ย
เอาเอา
กี่โมง
เอานี่แล้ว
ทุ่มกว่าเนาะตอนนี้ก็เริ่ม
ครับผมเป็นรอบ
สบายสบายวันนี้ไม่ค่อยหนาวมาก ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ
ปอยหลวง
ทุกๆคนเนาะ
ยกเลิกแล้ว
ก็ตอนนี้เก็บตัวอยู่ที่ บัวขาววิลเลจครับ ยังไงก็
เรื่องของ วัด มันคำสั่งขนาดของจังหวัด
มีแห่งกันทุกคนเนาะครับเนาะ ก็ อยาก ชวนเพื่อนๆคุย <laughs> ครับก็ไม่มีอย่างไรครับ มีคำเดียวคิดหอนเนาะอย่างไรก็เป็นห่วงทุกคนนะครับ ครับสำหรับเรื่องรายการครับก็ต้องรอสถานการณ์นิดนึงเนาะช่วงนี้โอ้ก็ช่วงก็หลาย ๆ คนคงได้หูเนาะครับ จังใดก็ให้กำลังใจกันเนาะ อืม คันสิมีข่าวสิขึ้นชกเมื่อใดก็เดี๋ยวสิแจ้งกันอีกเทื่อนึงครับอันนี้ ก็ยัง เก็บตัวซ้อมเรื่อยๆครับ ครับก็บ่มีหยังหลายครับเนาะจังใดก็เดี๋ยวคุยกันใหม่นะครับมื้อนี้ก็ได้ถอยถอนให้บรรยากาศรอบๆค่าย ครับ ครับ นะเพิ่งเกี่ยวเขาตัวนี้เพิ่งเกี่ยวเสาเสร็จก็เลยมานั่ง นั่งเด่นสวัสดีครับนี่น้องมันนี่มาซอยอัดเพลง ครับ มานั่งกินกันครับ มีมีโอกาสครับ เชิญเลยครับ ช่วงนี้นะครับ อยู่ตลอดเวลา นะครับ ช่วงนี้อยู่ตลอดถึงปีหน้าเลย ร้านเปิดครับช่วงนี้ โอเคครับ เดี๋ยวไหนก็ได้คุยกันใหม่เนาะครับ ก็ให้ทุกคนได้ กินข้าวแซ่บทุกคนนะครับ เดี๋ยว สีย่างให้มันสุกต่อครับ มันยังอีกโดนอยู่ <laughs> โอเคครับ พอกันไหมครับสวัสดีครับ